โอ้ เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับเกิดปัญหาแล้วครับ แท็กหลุดนะครับ เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่อง สอง เจ เจ Channel นะครับ อ๋อมีอาการแท็กหลุดกันนะครับ น่าจะได้ชมกันยาวๆแล้วครับ ก็จะทำการปล่อยจระบีออกนะครับ
เอาวะ เออออกคันออกเลย มองงานทาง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 หินทุบทางที่ไปได้ให้ให้ที่แต่ตอนนี้ ไม่หมด ทางหินทุบอ่ะ อ่าเก็บไปแล้วเราเก็บเก็บไปแล้ว ได้แล้วได้แล้ว อืม ต่อเลยมั้ย
บีบเขาเลย ก็จะทำการเอาแท็กขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ เรามาดูกันว่ามีขั้นตอนยังไงนะครับ อันดับแรกก็ ขันไล่จระบีออกก่อนนะครับ
เหยียบเข็มก็เล่นผิดเหรอ ตอนเหยียบเข็มเหรอ
ติดเลยมั้ยติดเทนเลอร์เลยว่ะ
ฮะ
ตัวไหนติดเลยมั้ย ตัวเต็มติดเชอร์ป่ะ
เต็มเยอะเต็ม
ติดติดติด
เต็มนะ
ต้องเช็คดูก่อนนะครับว่าตัวเดินเข้ากับ แท็กหรือเปล่า พอพอพอ น่าจะตกจาก เอ่อแคเรียด้วยนะครับ พอพอตกแล้ว ตรงแล้วตรงแล้วไปเลย
เอ๊ะมันเมาเยอะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฟัง
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้เลยถอยหลังเลย พอพอพอ เข้าแล้วนะครับ
อาจจะมีสองบังพอดี เพราะว่าเพราะว่ามึงมึงเอามึงเอาออกค่าขวด รถเขาไม่ได้จอดดีมันออกอาจออกรถ
อย่างมันมาจำของงาน
โอ้ยบางเดียวบางเดียวอาศัยอยู่ไม่จอดดีมัน นี่นี่เฮ็ดโอเนี่ย
แม่
เราไปหาเลยล่ะ
มันมีบ่ล่ะ น้ำมันไปเลยเขาอยู่นี่
ไอ้ก็มองมองมองคนนี้ก็ไปเอาตัวกี่กี่ไปแล้วตัว
ก็
มองไหนเป็นแล้วว่าง
เอาแท็กขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ฟังนี่ฟังฟังนี่ฟังนี่ ไม่เกี่ยวกับอะไร
โอ้เยอะ แม่แม่มองมันเป็นทางเรียน
มันมันเยอะกันไปกองได้กองเดี๋ยวไปเยอะมองมองกองอันนั้นไปเอากองให้มองมันทางทางพวกนั้นทางทางของนั่นเอาไปไปเยอะไปเยอะกองนี้ออก
ขนาดจะคิดรถ
เยอะกองนี้ออกไหนนะ
จะมาดูวิธีการตึงโซ่นะครับทีนี้ ก็เหลืออีกขั้นตอนหนึ่งก็ตึงตึงแท็กนะครับ
เอาเอาตัว ว่าว่าหัวอาจจะ
เอาขึ้นมาถนนคอนกรีตเลย เอาขึ้นมาถนนปูนถนนนี่
แยกงานกันมาเดียวมา
แจ๊แจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวแจ๊
ต่อไปไม่ให้เดินไกลแล้วนะครับ เดินไกลไม่ได้แล้วเดินไกลเดินมาเองเลยครับ ก็เดี๋ยวรอช่างมาดูนะครับเรามาติดตามกันอีกรอบนึงว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็แก้ปัญหาไป แก้ปัญหาที่ต้นเหตุไปก่อนนะที่ปลายเหตุไปก่อนนะครับ การอัดจระบีไปแล้ว
มาถ่ายรูปไหมมาถ่ายรูปไหมมาถ่ายรูปนี่
ก็ไม่อยู่นะครับ
เนี่ยเฮ้ยมันเมื่อไง เออเป็นมันเบอร์อาร์ตเข้าไปเป็นอ่ะมันฝรั่ง
ติดซิมไงมันวะ
จีนมันเป็นจีนอยู่เออ
บาลานซ์
มันอยู่เลยมันมันเลยตก
อาจจะมองไม่เห็นนะ
เอา
เอาแต่พันเกี่ยวมาใส่มาเลย
ได้แล้วแล้ว
เออกันเอาแต่พันเกี่ยวยัดใส่
มันมันไม่เป็นเสียมันไม่มันไม่เสียไง
ก็เดี๋ยวรอช่างมาก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวมารอช่าง
ว่าไงเนาะ
มาก่อนนะครับว่า ช่างจะทำยังไงนะครับ
แม่ไว้ยา